โอเคทุกคนนะก็สวัสดีนะคือวันนี้เราอยู่เกม Hayday ทุกคนเป็นเกมฟาร์มเนาะถ้าเกิดว่าทุกคนติดตามผมมานานเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าในช่องผมเนี่ยคือแทบไม่มีเกมฟาร์มนะทุกคนนี่เป็นคลิปแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเล่นเกมฟาร์มลงช่องเนาะก็ผมนั่งฟาร์มประมาณนี้นะแค่ที่สิบเจ็ดฮะนะคือวันนี้เนี่ยผมทำการมาซื้อแมวกับหมาตัวใหม่นะทุกคนไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะ สิ่งที่ผมจะซื้อเนี่ยวันนี้ก็คือเป็นแมวพันธุ์เออ นี่เลยฮะคาริโก้นะนี่เป็นแมวพันธุ์คาริโก้ผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นพันธุ์อะไรอ่ะแต่ว่ามันน่ารักดีฮะผมจะซื้อมันเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือหมาทุกคนหมาผมจะซื้อนั่นคือหมารีทรีเวอร์อ่ะสุนัขพันธุ์รีทรีเวอร์จริงๆผมก็อยากซื้อสุนัขล่าเนื้อนะแต่ว่าผมยังไม่ปลดล็อกไงนะเพราะงั้นผมทำการเตรียมตั๋วไว้แล้วทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าผมมีตั๋วเท่าไหร่นะตั๋วที่ผมมีทั้งหมดนั่นก็คือนี่เลยทุกคนยี่สิบห้านะก็สิบห้าแล้วก็สิบแล้วก็สองนะคือคนนี้เนี่ยมันได้มาจากการส่งเรือหรือว่า
Okay.
quest ในรถตู้นะทุกคนในรถส่งของเนี่ยเนาะอันนี้ผมคำนวณมาแล้วเนี่ยคือมันใช้ตั๋วเขียวรวมกันสองตัวกว่ายี่สิบสี่ใบอ่าแล้วก็จะมีตั๋วสีส้มหนึ่งใบก็ตั๋วสีม่วงคือสี่ใบนะอ้าวนะยินดีต้อนรับนะแมวคาริโก้มาเลยเลือกมาเลยฮะอือโหเลียเท้าไปด้วยโอเคมาตั้งไว้เลยโอ้โหหิวข้าวเอออะไรเนี่ยผมได้กามาแต่ที่บ้านเนาะใส่อาหารแมวนี่คือสภาพตอนที่แมวหิวเนี่ยโอ้โห ง่วงเชียวนะโอเคฮะเราใส่นมให้มันเลยเนาะ ใส่นมมากินโอ้โหน่ารักซูมเลยโอ้โหโคตรน่ารักเลยทุกคนแล้วก็ คราวนี้เราจะกว่าจะเลี้ยงจะกลับมาแล้วไปไหนอ่ะ เฮ้ยเราตามดูดีกว่าทุกคน
Okay.
ตามติดสารคดีแมวเหมียวอ่ะ <laughs> โอเคมา มือจะไปไหนกันนะ ไม่ใช่ว่าไปสู่แมปแล้วก็หายไปเลยนะไม่เอาหนาแบบนั้นนะ เอ้ยเดี๋ยวมันเลยฟาร์มเราแล้วไม่ใช่เหรอตอนนั้นพื้นที่เรายังปลดล็อกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าหนีเจ้าของนะเจ้าของน่ารักจะตายวะโถ ตอนนี้ฮะเดินไปแล้วฮะจังหวะนี้จะไปไหนฮะโอ้โหเราไปดักหน้าอะไรดีกว่าฮะ มาดักหน้าเลยจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่า ผมคิดว่าไม่น่าถึงนะมันไม่น่าเดินมาไกลขนาดนี้ฮะ ถ้าไปชีวิตจริงนี่เราออกตามหานะโอเคฮะเดินกลับแล้วอ๋อมามาเดินเล่นนี่เองฮะทุกคนโอเคงั้นเราปล่อยเดินเล่นไปเนาะมาหมาฮันรีทิเวอร์ มาเลยฮะหนึ่งตัวโอเคฮะหิวเรียบร้อยเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงปลดล็อกเรียบร้อย มาฮะแล้วก็ให้อาหารไปเลยตอนนี้คือมันต้องการเนื้อเบคอนโอเคกินมาเลย ก็น่ารักอ๋อเรื่องเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวมากินโอ้โหโอเคฮะก็กินแบบน่ารักดีเนาะ ให้นมไปเลยแล้วก็ให้เบคอนหนึ่งที่ มันก็น่าจะไปเดินเล่นเหมือนกันฮะทุกคนก็ไม่น่าจะเหมือนอ๋อแมวหายเดี๋ยวแมวหายไปแล้วทุกคนแมวหาย เออตอนนี้ประกาศแมวหายทุกคนจังหวะนี้เออแมวอ๋ออยู่นี่นี่โอเคมันมานอนนี่เนาะ จริงๆเราจะเป่านกหวีดเพื่อปลุกมันตื่นก็ได้นะทุกคนหรือเราจะกดมันก็ได้นะได้ อี พี เหมือนกันเนาะ
Okay.
นี่โอเคอันนี้ โอเคฮะคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละนะการเล่นเกมฟาร์มลงช่องเนี่ยทุกคนคิดว่ามันสนุกหรือว่ามันโอเคหรือเปล่าทุกคนคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวแล้วคือผมเล่นเกมนี้มาเพลินได้ไงเนี่ยได้รับได้รับเพลงฟรีด้วยนะเพราะงั้นผมจะทำการแบบนานๆทีเล่นครั้งหนึ่งแล้วกันนะลงช่องถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนผมจะทำการเล่นต่อแน่นอนนะ
Okay.
โอเคตอนนี้แมวก็อยู่กับหมาฮะจูจีกันนะโอเคเดินทับกันแล้วนะ โอเคฮะงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะเออใช่ชื่อทุกคนอยากให้แมวสองตัวนี้มันชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกโอ้โหน่ารักเชียวนะ ถ้าอยากให้สองตัวนี้ชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคือมันตั้งชื่อได้ไงเนาะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม